กินแบบไม่เห็นหน้าได้ปะ
ได้
แกะสดสด
โอ้ยเราลืมสวัสดี
พบกับ พบกับ
สวัสดีค่ะ
เอาฮะ
สวัสดีทุกคน วันนี้ก็พบกับช่องเอื้องสบายทำกินจ้ะ
ต่อไปต้องอธิบายโคเรีย
<laughs> มื้อนี้สิมากินต้มตีนหมู เขาเรียกคากิ เฮ้ย ใช่ปะกับอะไรนะแจ่วตาแดงเวลากินแล้วโคตรเผ็ดอ่ะ
เธอ เธอ
อืม
เธอ แล้วห้าคนเลี้ยงเรา
โอ๊ย
ใคร
เธอ
ใครเลี้ยง
เธอ
เธอหอกข้อยางหน่อย
กวาง มากินต้มขาหมู
เฟิร์สหอกข้อยางหน่อย
อย่าง
ใครจะเลี้ยงเรา
ไม่มีเธอไง เออเธอไปห้าดิ
ตามโควิดไง
เออแต่ก็ผิดไง
อุ้ยไม่รู้
อยู่นี่แล้ว
ไหน
อยู่นี่
ไม่อยู่เราเดินผ่าน
ไม่มีอย่างอ่ะ
โอ้ย
มาตะกี้เนี่ย
เนี่ย
ข้าวเหนียวติดมือ
โอ้ยถ้ามีแบบมะนาวนะทำเลยเหรอ ไม่มีมะนาว
ทำไมเธอไม่อยากบอกเราล่ะ
ว่า
ทำไมอ่ะ
ท้องเรามีมะนาว
พี่จ้า
เธอกินข้าวเธอไปกินเหล้าได้เลย
อ่ะไม่
เธอไม่กิน
ข้าวอุ่นหอยทอดนั่นแหละ
มันออส่วน
มันคือแป้งที่สามารถเป็นทอดกรอบ
ไหน มันคือทอดไข่ใส่แป้งหรือเปล่า
อื้อหือ
แล้วก็ใส่ถั่วงอกอะ
เออนั่นแหละ
ใส่หอย
ก็แค่เรา
ไม่มีก็เราเนี่ยก็บอกว่าเธอเลี้ยงเนี่ยรอเธอเลี้ยงอ่ะ
ไม่มีไง ทุนทรัพย์หมดต้องรอสิ้นเดือนอะ
เธอกินเหล้าข้าวปะล่ะ
เราเข้าอะไรอะ
นั่นน่ะ
เราเข้าเลยเหรอ
เปื่อยดีขนาด อืม
เดี๋ยว 17
ข้าวเหนียวติดมือ
วันนั่งรอตรงนี้เลยนะ
คำใหญ่ๆ
โอเคไหม
รางวัลที่หนึ่งของเรา
เธอ เก็บตรงเรา
แล้วดูพี่ปังเป่าอ่ะพี่ปังเป่าอย่างเงี้ยดูเงี้ย แล้วมันจะถึงไหมล่ะ
เก็บส่ง เงี้ย
เธอจะกินเหล้าอะไร เหล้าข้าวเหล้าเสื้อปะล่ะขวดเหล็กปะล่ะ
นี่ กินอะไรดีวะที่มันกินง่ายกว่าเรา
กินเปล่า กินโซจูปะล่ะคนละขวด
เราอยากออกเลยเนี่ยวันนั้นนะพี่เอื้องสุราข้าวหอมเหรอ
ตัวหอมไปปะล่ะ
เออควรจะเท่าไหร่นะ
ขวดนึงก็พอแล้ว
น้ำมันรถจะหมดวิน้ำมันรถพี่ไอ้นี่หมดยัง
พี่อ่านนะเหรอ
เออ
มันก็ออกไปจะพี่วาแบบนึงแล้วก็ออกไปเติมเลย
อืม
มันเป็นอะไรไม่รู้มันเลือกได้ด้วย
เรื่องอิงจะไป
มันเลือกได้ด้วยอ่ะ
เรื่องอิงจะไปกับเรา อ้าว ไม่เอาสักอย่าง
เธอจะเอาไงเหรอเร็ว
ไม่เอาสักอย่าง
ก็ไปกับสอง
กินคำใหญ่ๆมันจังแซ่บ ขาคำบ่ใหญ่บ่แซ่บเด้
อะไรของเธอเธอไปเที่ยวโดนอะไร
อืม อืม
ได้ป่ะไปกับเราปะ
อืม ไปไป
เอารถหลัง
ตีนหมูเปื่อยๆ
แก โซจูเนี่ยแกไม่กินเหรอ
เออกินโซจูไม่ดีกว่าเลย
ไม่
คนละขวดก็ไม่แห้ง
ฮะเฟิร์สกินไม่ได้โชจูอะ
เขามีเหล้าสี่ไหม
ทำไมอ่ะ
เขามีเหล้าสี่ไหม
อ้อนไปใช่ไหม
มันเหม็นน่ะเราว่ามันเหม็นกว่าสุราข้าวหอมที่ซื้อมากินกับพี่เอื้องอีกวันนั้นอะ
แอม
วันนั้นเรากินสุราข้าวหอมอะไม่
เขามีเหล้าสี่ไหม
เห็นไว้ไง
แล้วเซ็นไว้แล้วเข้าใจวันไหน
วันไหนเนี่ยบอกว่าพี่สิ้นเดือนหนูมาจ่ายจบ
เอาวะ
เออถ้ากินแล้ว
ได้อีก10 กว่าวัน
เออถ้างานแล้วสี่
ได้
ข้าวเหนียวกับติดมือ ข้าวเหนียวมันห่อน มันเหนียวโพดไหม ติดมือกับติดมือห่อนก็ห่อน เฮ็ดจั่งใดนี่ แบตก็สิหมดพี่น้อง อ้าย แซ่บ กล้องก็บ่ค่อยชัดกะด้อดอก อยู่ในมุมมืด สว่างเต็มที่ได้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขาหมูต้มแบบ 3-4 ชั่วโมงอะ อยากบอกเลยว่าแบบ นุ่ม ละมุน แบบเปื่อยคัก เปื่อยมากเลย ซดน้ำจ้ะ นัวๆ
เอื้องสบายทำกิน
ว่าไงคะ
นี่มาแล้ว
พี่พัดมาโยโย่
มีคนเลี้ยงกิน เกือบแล้ว แซ่บ
แซ่บบอ
แซ่บ สดน้ำ จะทันหรือเปล่า โอ้ย แบตก็จะหมด มา อันเนี้ยอร่อย
น้ำเจียวอะไร
น้ำแจ่วที่พี่ตำอ่ะ
ปลาร้าเหรอ อืมอืมอร่อย
อร่อยไหม
ไหนเอามากินดิตีนหมูอ่ะ
สูตรพ่อพี่นะเนี่ย พ่อบอก
เฮ้ยมีใบเดียวอ่ะ
อร่อย อืม
นี่ใบหนึ่ง
เดี๋ยวเฟิร์สออกมา
นี่ไงอีกใบหนึ่งนี่ใบนี้ที่เรากินกันเมื่อคืนนี้
น้ำเปล่านี่ไหนเหรอ
ใบนี้เรากินน้ำเปล่าเนี่ยใบนี้เรากินน้ำเปล่าที่ห้องเอื้อง ใบนี้เรากินน้ำเปล่าอยู่ห้องเอื้องไม่ได้เปื้อนอะไร
เอาอิงไม่กินขาหมูอ่ะ
ฟันไม่ดี
กลับมาที่ร้อนๆแล้ว
ชนเลย
โอ้โห
อันนี้เปื่อยมากเลยนะอิงเข้าปากนี่ละลายเลยกว้างกินดู
ทำไมก็
อันวันนี้เราต้มแบบ
ขาดอีกอะ
ว่า
3 ชั่วโมงอ่ะ
พี่ก็ให้เราได้เลย
3-4 ชั่วโมงอ่ะ
แก้วแก้วอีกใบหนึ่ง
ก็เรียกพี่เปิดประตูก็เรียกฮะ
เธอตักไปตักดูอร่อย
เราไม่เข้ากล้องได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องเข้าได้
ห้องนี้อ่ะ
อืมพอ
แกค่ะเอ้า
เอา
แมว
น้ำพริกอันนี้ก็อร่อย
น้ำพริกใครซื้อมา
เราจำเอง
อ๋อ
สูตรพ่อบอก
ใส่มะกอกเหรอ
ไม่มีมะกอกแต่ใส่ กระเทียมหนูเอาไปหมดเลย เราอิ่มแล้วเนี่ย แบตก็จะเมิดโอ้ยสิได้อันนี้บ่ มีผักมื้อนี้ ไม่มีผักไม่เน้นผักจ้ะ
อืมปวด
เราต้ม3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงอ่ะ
อืม ตุ๋นจนหม้อไหม้อะบอก โอ้ยสียังใสอยู่ ถ้าเราลินให้เจ้าที่นี่คือเจ้าที่บอกแล้วนะว่าตอนนี้กูเมาทุกวันเลย
ห้ามลงหน่อยดิ
เออ ลินให้เจ้าที่แก้วแรก
ใช่เดี๋ยวที่มา
นะเทเลยนะ
เทตรงนี้ได้ไหม
เปิดที่ทำมากินกันเลย
ฮะ
เทเลย
นี่หนูเทหมดขวดอะว่าง ไม่ต้องขอตูดอะ
เปิดแล้วเราวันนี้เปิด
วันแรกโซจู วันที่2สุราข้าวหอม
เรือข้าวหอม
วันที่3เสือ
เสือวันนี้เหล้าสีเจ้าที่บอกกินทุกวัน
อืม ยังไม่ได้พักเลย
อ้าวแล้วของแก้วของไอ้เปิดอ่ะ
นั่นไง
นี่แก้วเรา
อ้าวแล้วแก้วเราล่ะเออก็นั่นไงเออ
อันนี้ไงนี่ไง เอาโอเค
เปิด เอาที่เปิดมาเปิดอันนี้เดี๋ยววันหลังซื้อมาไว้ดีกว่า ลิ้นให้
เธอ ไม่ต้องเอาเข้มมากนะพรุ่งนี้เรา
เอาเปิดนี้ให้หนูก่อนเดี๋ยว
เข้างานตี 2